นะครับตรงนี้พี่
ฮ่ากูลื้อพังเลยแหละ เอาเทอร์โบออกได้ปะวะ เอาได้ปะวะแป๊บนึงคุณถามลุงกัน ถามบอลถามลุงกัน
เลยนะ
ทิ้งเปล่าวะมันน่าจะทิ้ง
ฮัลโหลฮัลโหลครับผมรถรถลุ
ว่าไงตอส
ลุลุงรถผมรถมันผมเอาท่อเอ้ยไม่ใช่แต่งอย่างอื่นได้ไหมอะ
เจอกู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 ชนกูชนกู
ได้แล้วแหละ
ได้ถ้า
ชนกู
ไม่รู้อ่ะน่าจะ
ที่ร้านอะ
ชนเต็มลำเต็มล
ได้มั้งห้ามจูนนะห้า
ได้หมดเลยปะ
ำลำเอา
มจูนนะ
ไม่ไม่ได้จูนครับจะถอดไอ้ความแรงมันออกอ่ะพวก
เอาเพื่อนจะมาเพื่อนเอากูเต็มมาเพื่อน
ได้น่าจะได้น่าจะ
ไอ้
ไม่รู้ว่าซ้ายแตกหรือเปล่าขวาซ้ายแตกเปล่าวะไม่แตก
ได้
เอาเอาพวกเทอร์โบมันออกอ่ะได้ไหมลุง
เดี๋ยวเพิ่งย
ได้ได้นั้นได้
ได้ใช่ไหมครับโอเคครับ
ลำเต็มลำ
มากูล่ำเลยแหละ วิ่งแบบน่าสงสารเลยมึงเอ้ยมานี่มาแลกกับกูนี่มาเก้าหมื่นใช่ไหมนี่ ไปเวลหนึ่งพอหกหมื่น และเงินเหลือด้วย กูไม่ต้องฟาร์มไงมึงฟาร์มมึงก็ฟาร์มไปอะ เวลหนึ่งอะ ดีฟอร์ค่าเดิมแม่งเลยเฮียเก้าหมื่นเนี่ยมา เวลหนึ่งพอเกียร์
ด่าไอเกมเพื่อนผมแรงแรงหนอกครับมันติดหีไม่เอาเพื่อนเอาฝูงอยู่แต่กับหี
เก้าหมื่นแพงไป มานี่มานี่ โอ้โหห้าแสนไม่พออ่ะไปเบิกเงินเพิ่มกัน โอ้โหเต่าทนอง โอ้ ขนาดนี้ไม่ได้จูนนี่โอ้โหออกตัวน่าสงสารเลยอ่ะ มานี่มาไอ้เหี้ย เงินเหลือไอ้
ด่าน้องชายกูให้หน่อยติดแต่หญิงแกงไม่ค่อยดู
เชื่อ โทษทีมีเป็นล้านนะ เบิกมาล้านเลยเอามาเล่นน่ะ ไม่ <coughs> คุ้มอะไรขอบคุณครับมานะขอบคุณครับไม่ผมไม่เสียดายผมมาเล่น ชิวๆมีชิ้นส่วนรถอีกตั้งหลายอัน เล่นโอ้โหเลี้ยวมึงดูเลี้ยวดิอู้ มึงดูเมื่อกี้กูเลี้ยวนะมึงดูกูแค่เลี้ยวนะโอ้ ดูแค่กูเลี้ยวโอ้โหวงเลี้ยวมึงดูนะ โอ้ โอ้ เลี้ยวทีละอา
ด่าไอเกมเพื่อนผมแรงแรงหนอกครับมันติดหีไม่เอาเพื่อนเอาฝูงอยู่แต่กับหี
ด่าไอเกมเพื่อนผมหน่อยครับขอแรงๆหน่อยครับมันติดหีไม่เอาเพื่อนเอาฝุ่น เนี่ยด่ามันเลยน้อง โอ้เบรกศูนย์ อันนี้ไปด้วยเลยเบลศูนย์ไม่ต้องเทอร์โบอ่ะ มานี่ดิรถ พวกล้อพวกอะไรมานี่ดิ สภาพเดิมเนี่ยรถหัวโกนเลยเลย มึงไม่แต่งอยู่แล้วนะ เหี้ยมึงไม่แต่งอะไรเลยนี่หว่า มันมีท่ออะไรเดินมาเถอะ โอ้โหสภาพไอ้เหี้ย มึงดูล้อวะ อู้กูเอางอมอ่ะ มีล้อรถถังมาวะ
มึงจะโยนตัวตามรถทำไมอินหรอไอสัตว์
อินเลยวะ เอาสีก่อน
สรุป SMD แตกหรือไม่แตกจากจิ๊กซอลาวพร้าวเจอได้
ไม่แตกครับไม่แตก มีงอมอ่ะ สีรถไหนวะรีสเปรย์อะ เอาเหลืองรักพ่อไปเลยน้อง <laughs> ดูรถดีกว่าถ่ายวิดีโอดีกว่า
ด่าไอ้เติ้ลหูเติ่งให้หน่อยพี่ชายใหญ่มันติดหีไม่เอาไหนเลย
โอ้โห รุ่นอะไรนี่ รถรุ่นอะไรเนี่ย มึงดูรถดิ โอ้ เออมึงดูรถดิ โอ้โห ไอ้เหี้ย เออแป๊บซี่
โอเค
โทษครับเอา
เอ็งชวนข้ามาวะ
โทษครับโทษ
ครับป้า
เข้าวอลเหรอ
มึงจะเมินกูทำไมวะพี่
<coughs>
โอ้เอาเลือกเก
ไม่ได้เมินครับไม่ได้เมินขอบคุณครับที่ดีวูด
ิน
มันกดเก็บที่ไหนอะ เฮ้ย เก็บเงินทำไมมันปล้นไม่ได้เนี่ย เราฮาฟ
โหลพี่ต๊อด ต๊อด
ครับน้อง
พี่พี่ต้องเก็บรถเลยนะมันไม่งั้นมันไม่ save ให้นะ
เก็บยังไงอ่ะ
จะรีแล้ว
เก็บที่กระดาษไงเอาไปกด E เฉยๆอ่ะ
โอเคโอเค แล้วก็ไม่มีใครบอกกู เก็บไม่เห็นได้อ่ะ เนี่ยผมกดแล้วอะได้ปะเนี่ย แล้วไม่ต้องมีใครไม่ไม่มีใครบอกกูหรอก อืมดีไปเถอะ <coughs> หาดูติ๊กต็อกดีกว่า เออไม่เป็นไร
จ้างโปรโมท
น้ำมัน
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย smd กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.